ถึงในเนื้อเรื่องของเกมสองตัวนี้อาจจะมีความขัดกันแต่ใน gameplay เนี่ยโอ้โหอยู่ด้วยกันแล้วโคตรโหดนะในทีมไฟฟลายถ้าจะบังคับว่าต้องมีรวนเหมยเพราะว่าทุกความสามารถทุก skill เนี่ยไฟฟลายใช้ได้หมดเลยแถมใช้ได้ดีสุดด้วยนะไม่มีใครดีกว่านี้แล้วนะอย่างแรกคือดวนเหมยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้กับไฟฟลายได้ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้อยๆเลยและเป็นเพียงตัวเดียวในเกมที่ทำอันนี้ได้นะทำให้ไฟฟลายเนี่ยเบรกได้ง่ายขึ้นและแรงขึ้นอย่างมากด้วยเพราะเพราะว่าเวลาไฟฟลายทำ super break เนี่ยมันแรงตามประสิทธิภาพการเบรกหลอดเบรกแล้วดวนเหมยเนี่ย buff อันนี้ได้นะคือแค่นี้เองเนี่ยก็เป็นความสามารถที่เข้าขากันสุดๆแล้วนะ damage หลักของไฟฟลายเนี่ยก็มาจากการทำลายหลอดเบรกและทำ super break นี่แหละแต่ว่ายังไม่หมดครับสองคือดวนเหมยเนี่ยสามารถ buff speed ได้ด้วยซึ่งไฟฟลายนั้นเป็นตัวละครที่ต้องการ speed เยอะมากเวลาปั้นเนี่ยก็ต้องเน้นค่า speed ด้วยแต่ถ้ามีดวนเหมยเนี่ยก็จะลดภาระการหา speed ใน relic ได้นั่นเองนะเพราะเจ๊แก buff ให้ทั้งทีมเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่น้อยเลย และสามยังมีอีกก็คือการยืดช่วงเวลาในการเบรกออกไปเพราะถ้าไม่ตายของดวนเหมยเนี่ยนอกจากจะสามารถทะลวงความต้านทานทุกประเภท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังสามารถทำให้ศัตรูที่มีสถานะทำลายจุดอ่อนคือที่มีดอกไม้บนหัวหลังเรากดทำให้ตายเนี่ยเวลามันจะฟื้นอ่ะมันจะล้มไปอีกหนึ่ง turn นะซึ่งได้ดีเป็นพิเศษเลยเพราะว่ายิ่งศัตรูล้มนานเท่าไหร่นิดหน่อยก็ยังดีเนี่ยทำให้ไฟฟลายเนี่ยซัด damage ตอนศัตรูล้มได้ต่อทำให้เกิด damage ที่แรงขึ้นมากๆโดยที่ไม่ต้องไปทำให้มอนล้มใหม่อีกรอบนึงเพราะไฟฟลายเนี่ยมันจะแรงเฉพาะเวลามอนล้มเท่านั้นเวลามอนมีหลอดเนี่ย damage แทบไม่มีนะถ้ามันยังไม่เบรกนะเพราะฉะนั้นการที่รวนเหมยทำให้มอนล้มนานขึ้นได้เนี่ยก็ได้เป็นการรีด damage ของไฟฟลายให้เยอะขึ้นได้นั่นเองนะนี่แหละสองตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นคู่หูมากๆนะ